ใครบอกว่าเดี๋ยวนี้ชาวไทยไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษที่ทำงานเพราะมี AI ผมเถียงแล้วนะครับว่าเราต้องพูดภาษาอังกฤษกับชาวไทยเนี่ยแหละครับ ยังไม่ต้องไปชาวโลกนะ เพราะทุกวันนี้พี่น้องชาวไทยกันเองก็พูดภาษาอังกฤษใส่กันในที่ทำงานเยอะกันแล้วนะครับ แต่หลายๆคำเราก็อาจจะคุ้นเคยครับ เช่น present confirm cancel support plan organize promote approve sale serve train review เห็นไหมครับคำพวกนี้คุ้นเคยน่าจะพอรู้เรื่องเนาะสื่อสารกันได้นั่นเองครับ แต่ถ้าวันนี้เราเจอพี่น้องชาวไทยที่ไปเรียนนอกหรือเรียนนานาชาติ หรือเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกระดับสูงขึ้นมา แล้วเขายิงภาษาอังกฤษใส่เราแบบนี้แหละครับ เราต้อง achieve target ภายในเดือนนี้ให้ได้ คุณช่วย clarify ให้ผมหน่อยได้ไหม เราจะ integrate เข้าไปในระบบ ผมว่าเราต้อง calibrate เครื่องกันหน่อยละ เดี๋ยวลูกค้าจะ notify เราในวันพรุ่งนี้ คุณคิดว่าคุณจะ implement project นี้ได้เมื่อไหร่ เราจะ launch product ตัวนี้สัปดาห์หน้า คุณช่วยไป negotiate กับลูกค้าอีกครั้งได้ไหม ผมว่าลูกค้าเราไม่ satisfy กับ outcome ที่เขาได้รับ คุณช่วยไป summarize data มาให้ผมอีกทีหน่อยได้ไหม เดือนหน้าเราจะมีการ assess performance ของแผนกคุณทั้งแผนกเฮ้ยพอเจอภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยนะครับ เยอะเข้าเยอะเข้า และเป็นภาษาอังกฤษที่เราไม่เข้าใจกันด้วยเนี่ยนะครับ แล้วเราจะไปต่อกันอย่างไร ดังนั้นผมพูดเสมอนะครับว่าภาษาอังกฤษทุกวันนี้เราไม่ได้เรียนกันแค่จะไปสื่อสารกับชาวโลกนะครับ แต่ต้องสื่อสารกับพี่น้องชาวไทยกันเอง เพราะทุกวันนี้การสื่อสารในประเทศไทยกับพี่น้องชาวไทยแบบอังกฤษคำไทยคำเริ่มจะมากันเยอะขึ้น แล้วคำอังกฤษที่ใช้กันเนี่ยนะครับ ก็ล้วนแต่เป็นคำที่เริ่มจะยากแล้วไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ในเดือนกุมภาถึงเดือนมีนานี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีคลาสแรกประจำปี 2026 นี้นะครับ กับ Chris English Online Course of the Month กับคลาสที่มีชื่อว่า Basic English at Work ภาษาอังกฤษพื้นฐานที่ใช้ที่ทำงาน ซึ่งบอกเลยนะครับว่าคลาสนี้เนี่ยนะครับจะเหมาะสมกับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในภาษาอังกฤษระดับ beginner ถึง intermediate โอเค ถ้าเก่งเกิน intermediate ไปแล้วก็คงไม่ต้องมาเรียนหรอกนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นช่วยพี่น้องชาวไทยที่ยังต้องทำงานในองค์กรในประเทศไทย และบางครั้งเราจะใช้ AI ไม่ได้ เพราะเราจะต้องใช้ HI HI คืออะไรล่ะครับ Human Intelligence ปัญญามนุษย์ของเราในการสื่อสารพูดคุยกับทั้งลูกพี่และหัวหน้า
Okay.
ลูกค้าและคู่ค้า หรือแม้กระทั่งลูกน้องกับลูกทีมของเรานั่นเองครับ และนี่ยังไม่รวมถึงลูกเพจที่เราจะต้องไปสื่อสารในโซเชียลมีเดียกันด้วยนะ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าคลาสนี้จะรวบรวมศัพท์ภาษาอังกฤษ วลีภาษาอังกฤษ รูปประโยคภาษาอังกฤษในหลากหลายหัวข้อ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เน้นภาษาอังกฤษแบบเฉพาะเจาะจง เฉพาะกิจ เฉพาะทาง เฉพาะหน้า หรือเจาะจงเชิงลึกในอุตสาหกรรมองค์กร หรืออาชีพอะไรต่างๆ แบบเป็นพิเศษนะครับ แต่เราจะมาสอนภาษาอังกฤษทั่วไปที่ทุกองค์กร ทุกอุตสาหกรรม ทุกอาชีพ ควรจะต้องรู้ในยุคนี้กันสักทีนั่นเองครับถ้าใครสนใจนะครับคลาสนี้เรียนกันทั้งหมด
Okay.
10 ครั้ง แต่มีแถมครั้งด้วยนะครับ และเรียนกันครั้งละ 2 ชั่วโมง แต่แถมเวลาเป็น 2 ชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ในทุกวันพุธและวันพฤหัสนะครับ ในคลาส Zoom เรียนกันสดกับผม Ajarn Chris เนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครพลาดใครมาไม่ทันหรืออยากจะดูย้อนหลัง เราก็สามารถที่จะไปดูกันได้ใน Facebook กลุ่มปิด เพราะเราจะเอาคลิปทุกคลิป รวมถึงไฟล์ทุกไฟล์ที่เราใช้สอนเนี่ยนะครับ ไปโพสต์ไว้ในกลุ่มนี้ ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ย้อนหลังตลอดเลยทีเดียวครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลาสออนไลน์ประจำเดือนของผม ราคา 999 บาทเท่านั้น ย้ำกันอีกครั้ง 999 บาท เรียกว่าคุ้มแสนคุ้ม ดังนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่รายละเอียดข้างล่างกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในวันที่ 11-12 กุมภาพันธ์นี้ คลาสจะเริ่มกันแล้วนะครับ